สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ค่ะมื้อนี้ซื้อแตงโมมาหนึ่งชิ้นค่ะ สีแดงงามๆ สีแดงออกแบบ pink pink สีแดงอมชมพูค่ะ เป็นตาหวานค่ะพี่น้อง เป็นแตงโมของออสเตรเลียค่ะนำเข้านิวซีแลนด์ค่ะ เพราะว่าออสเตรเลียเขาเจ้ามีอุณหภูมิที่อบอุ่นกว่าร้อนกว่าก็สามารถปลูกได้ ฤดูกาลยาวนานกว่านิวซีแลนด์เนาะ ค่ะ นิวซีแลนด์ก็มีเฉพาะหน้าร้อนค่ะ หน้านี้หน้าหนาวปลูกบ่ขึ้นค่ะ ต้องนำเข้าค่ะ ก็ค่อนข้างแพงค่ะพี่น้อง ค่ะ กิโลหนึ่งเพิ่นขายค่ะห้าดอล อันนี้ก็หนึ่งจุดสี่กิโลเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ประมาณเจ็ดดอลค่ะ เอ่อ เป็นตีเป็นเงินไทยแล้ว กิโลหนึ่งประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยห้าบาทประมาณนี้ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ประมาณร้อยสี่สิบบาทค่ะพี่น้อง เราสิมา สไลด์เนาะ ค่ะพี่น้องคุณภาพดีอยู่ค่ะ งาม เป็นสีชมพู แดงอมสีชมพู คาดว่าสิหวานค่ะ เนาะสิสไลด์กินกับข้าวเนาะ ข่อยมักกินกับข้าวสวยค่ะพี่น้อง กินกับข้าวสวยนี่เย็นท้องดีดี แตงโม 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 ลูกหนึ่งใหญ่ๆค่ะพี่น้อง เขาเจ้าต้องหั่นขายเป็นชิ้นๆแบบนี้แหละค่ะ ทั้งหนักแล้วก็อันผู้ลางคนมันก็จะสิบ่อยากซื้อ อ่า เป็นหน่วยใหญ่เนาะค่ะเนาะ มันสิแพง มันสิหลายดอลเกินไป สิบยี่สิบดอลค่ะพี่น้อง แต่แซ่บบ่ แตงโมออสเตรเลียค่ะ โอเคค่ะพี่น้องข่อยหั่นแค่นี้ก่อนข่อยกินแค่นี้ละค่ะ เดี๋ยวอันนี้เอาไว้ เอาแลบไว้เนาะจะกินมื้ออื่นค่ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้ก็อิ่มแล้วค่ะ มันมีคนกินนะมันมีคนหมักกินผู้เดียว โอเคค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย